กิ่งตะหลิวคู่จ้า
ควันโขมงโฉงเฉง เชฟกระทะอะไรอะ
กระทะห้าง
เชฟกระทะรั่ว หรือว่าเชฟกระทะไหม้ หัว ใส่ซองผู้ใดพี่น้อง ทั้งทัพพีทั้งตะหลิว
กะเพราโบราณครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อย
สูตรโบราณ
แซ่บแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้ากะเพราหมูสับ แซ่บๆใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง ไม่ได้ใส่พริกสดหรอ ไม่เห็นมี
ใส่พริกขี้หนูสวนด้วยเขาเรียกกะเพราโบราณ
วันนี้พ่อลุงเข้าครัวทำผัดกะเพราให้กิน อันนี้พริกน้ำปลาค่อยเป็นคนทำสูตรอร่อย ไข่ดาวด้วยจ้า ข้าวสวยร้อนๆเหมือนเดิม ลงมือเลย เจอฝุ่นนิดนึงก็เป็นขี้มูกละ
เดี๋ยวกินยาไปก่อนนอน อร่อย
ข้าวก็หุงไว้ก็เสียดายได้ทิ้งเลยมันเป็นอากาศมันร้อนมากอะ มันเป็นเหงื่อแบบไอน้ำแล้วลงไปใส่อะ
อากาศมันร้อนจัง
เพราะว่าเราไม่ได้อุ่นบ่อยไง นานๆทั้งวันถึงจะได้อุ่นทีนึง
เมื่อเช้าพ่อก่อนไปพ่อ
หุงทีนึงก็กินนิดเดียว ทีนี้ไม่ต้องหุงละ ซื้อหม้อหุงข้าวเล็กๆมาพอ มาเด้อพี่น้องข่อยกลืนน้ำลายเลยค่ะแต่ถ่ายคลิป เฮ้ยชิมแล้วตอนทำอร่อย ตักข้าวจานเบ้อเร่อเลย พริกน้ำปลา ทำเยอะหน่อย เพราะว่ากินเยอะ ชอบมากเลย ใส่ผักใส่ยอดกะเพราอ่อนๆเยอะๆมาจ้าคำใหญ่ๆ เอ้า ข้าวร่วง พ่อลุงไม่ได้ทำให้กินนานแล้ว วันนี้นึกคึกยังไงไม่รู้ อากาศร้อนๆ กับข้าวร้อนๆ มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันทุกคู่ทุกคน แต่ละมื้อก็บ่มีคลิปหยังลงดอกจ้า มีแต่คลิปอาหาร คลิปกินนี่แหละ คลิปกินแบบตั้งกล้องกินก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว มีแต่ถ่ายแบบนี้ ไข่ดาวกรอบๆ ชอบกรอบๆ เนาะ แต่ว่าบ่ไหม้เด้พี่น้อง ชอบกรอบๆ แต่ว่าไม่ไหม้เด้อ แซ่บ กินข้าวเยอะอีกแล้ววันนี้ ของมันแซ่บเนาะ ว่าจะไม่กินละ มามาพี่น้อง ขอตัวไปกินก่อน